สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเว้าภาษาบ้านเฮาเด้อค่ะ คลิปก่อนๆที่ต้องเว้าภาษาไทยภาษากลางน่ะเพราะว่าสิมีน้องๆหลายคนเพิ่นบอกว่าเว้าภาษากลางได้ได้บ่เพิ่นฟังบ่ออกว่าซั่นค่ะก็เลยเว้าเป็นภาษากลาง โอ้ยโทษเด้อค่ะ พันสิไอซะบ่บาดเนี่ย ว่างหันก็ต้องปิดคลิปเพราะว่าเวลาเว้าเว้าไปเนี่ยมันคันคอ มันอาจจะไอ ขอไอแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ <coughs> โอ้ยโทษเด้อค่ะ ก็เลยเป็นคลิปที่เว้าภาษาภาษากลาง แต่ว่าคลิปนี้ สิเว้าเป็นภาษาบ้านเฮา มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง เรื่อง อัน เขาเอิ้นอิหยังน้อเขาเอิ้น โอ๊ยคำคำนี้ก็ย้านผิดกฎ YouTube เด้ เฮ็ด YouTube นี่ห่าลางเทื่อค่ะ คำเว้าบางคำเนี่ยต้องระวัง บ่ มันมัน มันสิเป็นคำหยาบบ่อันเสียงแก๊กๆนั่นหมาน้อยเลาย่างเด้อค่ะ ทุกเทื่อเลยว่าแต่อัดวิดีโอย่างแงกๆมาโลดหมาน้อยค่ะมาเลียกินน้ำกับพ้องนั้นย่างแงกๆอยู่จั่งซี้กับพ้องนั้นค่ะ อันที่สิเว้าสู่ฟังเนี่ย เวลามีหมอลำหรือเวลามี หนังกลางกลางแปลงจั่งซี้ค่ะ ไทบ้าน พวกที่เขาเจ้าเพิ่นขายของน่ะเพิ่นสิขายตำบักหุ่ง เพิ่นก็สิเอาแคร่ไม้ไผ่ค่ะมาวางไว้ ตำบักหุ่ง เพิ่นก็จะขายตำบักหุ่งตำบักหุ่งน่ะเป็นส่วนมากเลยแล้วก็บักถั่วดิน ที่เว้านี่น้องๆหลานๆที่ อาจจะนึกภาพบ่ออกเด้อค่ะเพราะว่า เว้าให้ฟังนี่มันเป็นเหตุการณ์พู้นตั้ง ห้าสิบกว่าปีมาแล้วเด้อค่ะ ดังนั้นคนที่อายุ อายุห้าสิบขึ้นเนี่ย อาจจะนึกภาพออก โอ๊ยเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนหาพี่ๆน้องๆเข้ามาเบิ่งใหม่แปรงอันนี้แปรงสีฟันใหม่เอี่ยมเลยเด้อค่ะเอามาปัดขี้ฝุ่นออกจากขาเห็ดกับดอกเห็ดตั้งแต่ปีกายค่ะ เพิ่นยังใช้ได้อยู่อันที่ดำนี่ว่าเอามาใช้ปัดมาขาดินติดส่วนมีดพลาสติกนี่มักเอามาใช้ขูดขาเห็ดค่ะ เราเวลาเขาขายของ เขาจะมีถาดใส่ไข่ต้มต้มไข่เนี่ยเป็นถาด ลายดอกกุหลาบที่ พี่ๆน้องๆบางคนเพิ่นเอามา เทเข้าตำบักหุ่งกินน่ะค่ะที่บางคนเพิ่นโอ้ดอกนี้คือดำแท้เนาะเพิ่นก็เอาเทใส่ถาดน่ะถาดพาข้าวที่เป็นลายดอกกุหลาบคือจะนึกออกเนาะค่ะ หั้นล่ะ เขาเพิ่นก็ต้มไข่ใส่ถาดน่ะไปวางไว้เทิงเตียงที่เพิ่นแคร่ไม้ไผ่ที่เพิ่นวางขายตำบักหุ่งน่ะ เป็นไข่เป็ดเดะค่ะ เพิ่นต้ม มันผู้บ่าวซั้นตั่วบาดเนี่ย ห่าลางเทื่อผู้บ่าวที่เพิ่นไปฟังลำน่ะ เพิ่นก็ไปนั่งอยู่ อยู่เตียง อยู่เตียงไม้ไผ่นั่นล่ะ เพิ่นก็ซื้อไข่ จักไข่ ไข่ละจักบาทบุ ไข่ละเท่าใดบุสมัยนั้นน่ะ โอ้ บาทหนึ่งนี่หลายเดะ สมัยนั้นมีค่าหลายแท้แท้เดะค่ะ ตำบักหุ่งห้าสิบสตางค์นี่ก็ปานว่าสามสิบบาทคุมื้อเนี่ย พวกผู้บ่าวเพิ่นก็ซื้อไข่หั้นตั่วค่ะ สมมุติว่าอันนี้เพิ่นชื่อนาย ก เด้อสมมุติค่ะ กับนาย ข เพิ่นก็ซื้อไข่ ไข่ต้มน่ะมาผู้ละหน่วย บัดนี้เพิ่นก็เอามาทุบ นึกออกบ่คะ นี่สมมุติว่า อั่น นาย ก เพิ่นถือไข่หน่วยนี้เนาะค่ะ นาย ข เพิ่นก็ถือไข่หน่วยนี้บัดนี้ เพิ่นก็เอามาไข่ต้มน่ะค่ะ เพิ่นเอามาทุบซั้นตั่วค่ะ เอามาทุบ สมมุติว่าไข่ต้มของผู้ใดแตกน่ะ สมมุติว่าผู้นี้เพิ่นทุบแล้วบัดนี้ ไข่ของผู้ ไข่ต้มของผู้นี้แตก เพิ่นก็ได้ไข่ต้มหน่วยนี้มาจั่งซี้น่ะค่ะ แม่นเคยเห็นบ่น้อ สมัยนี้คือสิบ่มีแล้วล่ะค่ะแบบเนี้ย ยังจำ จำได้เลย เห็นเป็นเรื่องปกติเลยค่ะที่เวลาเพิ่นขายตำบักหุ่งเพิ่นจะต้องมีถาดพาข้าวใส่ต้มไข่เป็ดไปวางไว้ ให้พวกผู้บ่าวเพิ่นมาซื้อแล้วก็เพิ่นก็เอาไข่ต้มที่เพิ่นซื้อมาเอามาทุบจั่งซั้นน่ะค่ะ มื้อนี้ นี่นี่คลิปนี้คิดว่าขูดขาเห็ดแล้วพอดี โอ้ ขูดขาเห็ดนี่กองน้อยน้อยนี่ใช้เวลาขูดหลายโดนเติบเดะค่ะ เห็ดถั่วเนี่ย เพิ่นเปื้อนขี้ดินจากขาเห็ด ล้างคราวเดียวก็หลุดออกแล้วค่ะ อันดำดำเนี่ย แฮ่งขูดแบบนี้ก็แฮ่งล้างง่าย คันบ่ระวังเนี่ยหัดเดะ เศษดินอยู่นำดอกขาเห็ดน่ะค่ะ คันเราล้างบ่เกลี้ยงมันหัดกินบ่ได้เลยเดะ มืดเร็วเร็ว บ่ายสี่โมงแลงมืดแล้วค่ะ มืดตึ๊ดตื๋อเลย นั่งขูดขาเห็ดไป เฮ็ดคลิปไปก็ม่วนดีค่ะ จั่งว่าขอบคุณพี่พี่น้องน้องที่อุตส่าห์เข้ามาเบิ่ง พี่ที่เพิ่นเลาะป่าหาเห็ดนำกันน่ะค่ะ หมู่เพิ่นเอา เอิ้นเพิ่นให้ไปขุดเอาต้นหัวฉิงไค เพิ่นไปขุดมาสามกอ กอบ่แม่นกอน้อยน้อยเดะค่ะ ต้นหัวฉิงไคน่ะ ท่อเนี่ยค่ะ ท่อสองนิ้วเนี่ย บู๊ย ก็มาปลูกได้งามกะด้อ อาทิตย์ว่างหั้นไปเก็บเห็ด Hen of the Wood กับเพิ่น มื้ออื่นนี้ก็จะไปค่ะ เพิ่นก็เลยเอาใส่ถุงมาให้ ก็เอามาแกงใส่เห็ดถั่วเนี่ยค่ะ ต้มหัวฉิงไคให้โดนเลย ต้มให้โดน ให้น้ำหัวฉิงไคออกมาเลย คล้ายกับว่าจะได้ซดกินน้ำหัวฉิงไคนำน่ะค่ะ แซ่บแซ่บหวาน มาปลูกได้งามกะด้อ คิดเบิ่งหัวท่อสองนิ้วเนี่ยค่ะ หัว หัวฉิงไคน่ะ ต้องขอโทษเด้อค่ะ บ่ได้ไปเยี่ยม เยี่ยมไปยามพี่ๆน้องๆเลย <laughs> พี่ๆน้องๆที่เพิ่นเคยมาเยี่ยมมายามเพิ่นหนีไป <laughs> เพิ่นหนีไปตั้งหลายแล้ว สมัยก่อนน่ะ เวลาเอาวิดีโอลงน่ะค่ะ พี่ๆน้องๆเขามาเบิ่งน่ะ เกือบพันพู้นเดะค่ะ พอตอนหลังนี่บ่ได้เอาคลิปเก็บเห็ดลง บ่ได้เอาคลิปเก็บเห็ดลง ก็ยังมีพี่น้องอุตส่าห์เข้ามาเป็นกำลังใจอยู่ค่ะ ก็แสดงว่าพี่น้องเพิ่นมักเบิ่งคลิปเก็บเห็ดคักคักค่ะ คันเอาคลิปเก็บเห็ดน่ะไปไว้ช่องอั่นอิ่มเอมสุขใจพู้นน่ะ ช่องนั้นก็คือกัน แต่ก่อนพี่น้องเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งหลาย คุมื้อนี้หนีกันเกือบเบิดอีกแล้วค่ะ <laughs> หนีกันเกือบเบิดอีกแล้ว เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งบ่เอาคลิปเห็ดลง เนี่ย ม่วน ม่วนม่วนปอกขาเห็ดเนี่ย แต่ว่าโหใช้เวลาโดนเหลือเกิน เบิ่งขาเนี่ยค่ะ ดอกเพิ่นดำเป็นหมึก แต่ว่าขายังใช้ได้อยู่ เนี่ย ดอกเนี่ย เอ๊ะ ดำบ่เนาะ โอ้ บ่ดำเดะเนี่ย ดอกเพิ่นยังขาวๆอยู่ พอล้างออกขาวเดะค่ะเนี่ย มีช่องหนึ่งที่เว้าสู่ฟัง เป็นช่องที่เปิดทีหลัง โหลดคลิปลงได้ประมาณสิบสองคลิปแล้วค่ะ ยอดวิว เอ่อ วิวคนเข้าไปเบิ่งศูนย์วิว หมายถึงบ่มีคนเข้าไปเบิ่งเลยน่ะ ประมาณ ประมาณแปดคลิป อีกสี่คลิปน่ะค่ะ มีคนเข้าไปเบิ่ง ที่ไปเบิ่งนั่นญ้อนว่าไปยามเพิ่นเดะค่ะ ญ้อนว่าไปยามเพิ่นบัดเพิ่นละกลับมาเบิ่งจั่งซี้ค่ะ ลองว่าบ่ไปยามผู้ใดเลยนี่สิมีคนเห็นบ่ โห คันคลิปเราบ่ดีบ่เด่นอีหลีอะ บ่มีทาง บ่มีทางเลยค่ะที่ ที่คลิปเราจะไปโชว์ อีหลีเดะค่ะ มื้อก่อนมีผู้หนึ่งเพิ่นเข้ามาเบิ่ง เพิ่นกด Subscribe ให้ ตอนแรกก็กด กด Subscribe ให้สองคน มีผู้หนึ่งเพิ่น unsub ไปแล้ว มื้อก่อนมีผู้หนึ่งอีก เพิ่นมากด Subscribe ให้ เพราะว่าไปยาม ไปยามเพิ่น มักเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะค่ะ ประมาณสี่ห้าคลิป เพิ่นก็เลยกลับมายามแล้วกด sub ให้ เพิ่นก็ unsub ไปซ้ำ <laughs> เนี่ย เหลืออยู่อีก ดอกน้อย กว่าจะเก็บเพิ่นมาก็ญ้อนว่ามื้ออื่นสิไปต่างเมือง ย้านคนไปเหยียบซั้นเดะเดี๋ยวนี้ค่ะ มื้อเช้านี้มีอยู่อุ่มหนึ่งท่อพี้ค่ะ ท่อเนี่ย เนี่ย เวิ้งท่อเนี่ย ดอกยังเห็นคือจั่งปลายนิ้วก้อยเนี่ย อย่ามีคนไปเหยียบเด้อ แซ่บคือหยังเดะค่ะ ดอกน้อยน้อยเนี่ย แซ่บแซ่บ โอ้ <laughs> เหลืออีกประมาณสิบดอก เนี่ยค่ะที่เหลือ เนี่ย โอ้ คันเพิ่นใหญ่นะ คันเป็นดอกใหญ่ๆเนี่ย หลายแท้ หลายแท้ๆเดะค่ะ เห็นดอกน้อยๆจั่งซี้ หลายดอกอยู่เดะ อุ๊ย ฝากล่องทับอยู่ โอ้โฮ เหลือหลายดอกอยู่เดะค่ะเนี่ย พู้นน่ะ สิบกว่าดอก เนี่ย พู้นน่ะค่ะ ลองคิดเบิ่งเนี่ย คันซั้นขอจบคลิปนี้เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาฟัง ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ให้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ